สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คลาส eBay
ค่ะ eBay
วันนี้4คนใช่ป่ะ มีพ่วง 2มีมาเดี่ยว
สี่คนครับ
มีคนนึงนั่งฟังฟรีก่อน เพราะมัน work ก็นั่งต่อ
ใช่แล้ว
ขอฟังฟรีก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเรียน
ขอฟังเพลงก่อนใช่
ก็อยู่กันมาจนตั้งแต่9โมงเย็น5โมงเย็น มึนดีไหม ต้องถามก่อน
มาก มาก
นี่ขนาดขายของออนไลน์แล้วเหรอ
ใช่ขายของออนไลน์แล้ว
แต่หลายๆอย่างเหมือนที่คุณทำปะ
ก็คล้ายๆกันนะคะ
เนอะมันก็หลักการถูกปะ
หลักๆการคล้ายๆกัน
เริ่มต้นเลย เปิดหัวมาเลย ขายของออนไลน์ครับ keyword ที่ลูกค้ามาพิมพ์หาสำคัญที่สุดไหม
สำคัญ
จริงไหมขายของออนไลน์ถ้าเกิดเราไม่รู้ key นั้นเขาพิมพ์ คุณไม่เอา key นั้นมาที่ลูกค้าพิมพ์เรามันจะเจอกันไหม
ไม่ ขาย ครับเจอ
ไม่เจอ
แต่ตอนนี้รู้ยัง
รู้แล้วครับ
รู้แล้ว
รู้แล้ว สินค้าที่ top top เอ่ย guideline เอ่ยก็มีไกด์ให้ก็ไปดูไอเดียได้ปะ
ได้
ได้
ซึ่งมันฟรีไหมข้อมูลพวกนี้
ฟรี
ฟรีด้วยก็ได้ไอเดีย ซึ่งผมเชื่อว่าก่อนมาเจอกันไอเดียตรงนี้มันเอ้ยมันจะไปอะไรยังไงมันอะไรอย่างนี้ป่ะ แต่ตอนนี้เริ่มมีความคิดเองยัง
ครับผม
ไม่มีความคิดเองต่อนะครับ การดูแลลูกค้าหลังจากที่ขายไปแล้วสำคัญแค่ไหนครับ
สำคัญครับ
สำคัญมาก
เราต้อง
มาก เพราะตรงนี้มันจะสร้างความสัมพันธ์แล้วให้เขากลับมาซื้อใหม่ได้ไหม
ได้
ซึ่งเราให้ความสำคัญไหม
ให้ความสำคัญ
ให้ความสำคัญครับ
มากนะครับ ตรงนี้ผมมองว่ามาก เพราะฉะนั้นการเก็บข้อมูลลูกค้าเอ่ยการ take care อะไรเอ่ยทำให้เขาประทับใจกลับมาซื้อใหม่จริงๆทำยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยาก แต่มันแค่ใส่ใจวะ
ใส่ใจ
นะฮะ ซึ่งไม่ยากเลยนะฮะ อะไรเล็กๆน้อยๆก็ใส่เข้าไปนะฮะ เทคนิคการลงขายอะ <coughs> บางคนบอกทำเป็นอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าอีทำได้
ใช่
ซึ่งบางคนบอกไม่รู้ด้วย แต่ถามว่าจริงๆทำมันต้องไปซ้อมแหละ บางคนมือใหม่อะเอามือเก่านิดนึง จริงๆทำยากปะ
มันไม่ยากหรอกค่ะแต่มันต้องหัดทำบ่อย
ครับ
ต้องหัด วันนี้เราอัดคลิป คุณสามารถจะไปดูย้อนหลังได้ไหม
ๆได้
ได้ครับ
หัดตามได้ไหม
ได้
น่าจะได้ครับน่าจะ
โอเค การสร้างมูลค่าสินค้าจริงๆสำคัญไหม
สำคัญ
นะฮะ แล้วก็ การทำให้ลูกค้าอยาก eBay มันคือการทำให้ลูกค้าอยากปะ เรื่องจำนวนสินค้าในตลาดอะไรเงี้ย
อ่า
นะ ก็จริงๆมันเป็นกลยุทธ์ทั่วไปแหละ มุกจัดโปรโมชั่นชอบไหม
ชอบนะ โอเคนะ
จริงๆจริงๆผมว่ามันคือชีวิตจริงๆคุณอยู่แล้วปะ
มันคือชีวิตจริงใช่
แต่ลืมไปแล้ว
เราไม่ได้ใส่ใจว่ามันคือ marketing
อาจจะพอเรามานั่งย้อนคิดมันจริงไหม
ใช่
ใช้ได้ผลนะ ลองทำดูนะครับ การสร้างแคตตาล็อก สนุกไหม ชอบป่ะแคตตาล็อก
มันหลากหลายดี
ดีช่วยมันช่วยได้ให้
มีประโยชน์เยอะไหมฮะแคตตาล็อก
เยอะเลยครับ
ผิดกฎ eBay ป่ะ
ไม่ผิด
ทำแคตตาล็อกแล้ว คุณกลัวเรื่องวันเวลาไหม ในการลงขาย
ไม่
limit กลัวไหม
ไม่
จับเสือมือเปล่าได้ไหม
ได้
ลูกค้าเห็นเยอะไหม
เยอะ
กระจายไปสินค้าอื่นเห็นไหม
ได้
กลับไปทำดูไม่ยาก ถูกปะ แล้วก็เราก็มีกลุ่มซึ่งคุณก็ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเดี๋ยวเข้ากันนะครับแล้วก็สามารถมาซ้ำได้นะซ้ำได้แล้วก็สามารถซ้ำออนไลน์ที่บ้านได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเราก็จะมีคลาสเป็นคลาสเวิร์กช็อปนะมาก็มาเจอกันได้นะครับที่บ้านหรือร้านกาแฟอะไรก็ว่าไป อนาคตเดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวขอจัดตารางใหม่ก่อน ก็สรุปนิดนึงฮะเหมือนผมว่าคุณเคยดูคลิปบ้างแล้วแหละขอสักคนสองคนก็ได้ บางคนเคยดูคลิปมาแล้วนะ คุณเข้าใจคนที่เขาพูดที่พูดในคลิปยัง
เข้าใจ
<laughs> เข้าใจแล้วใช่ไหมตอนแรกคิดยังไงถามตอนแรกคิดยังไงที่ดูคลิปเมคป่ะ
ก็คือจริงๆอ่ะก็ไปดูไป test มาหลายที่แล้วค่ะ
เอา test ด้วยเหรอ
ใช่ก็ผมไปเรียนมาหลาย
ที่ไหนมี test ฟรีอ๋อมีอ๋อเรียนอะไรที่ด้วย
ก็คือไปของอาจารย์โจ
ไม่ต้องพูดแล้วกันไม่ต้องพูดที่อื่นไม่ต้องพูดที่อื่น
อ่ะโอเคไปของอาจารย์
ที่
ย่านหนึ่งก็ไปแล้วไป
อ่า
ลองสัมมนาหนึ่งวันก็ไปแล้ว
อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายก็มาตารางอยู่กับอาจารย์เพราะว่าเพื่อนเพื่อนน่ะที่ไปด้วยกันเนี่ย
อ๋อ
มาเรียนกับอาจารย์เป็นของอเมซอน แล้วก็บอกว่าเฮ้ยโอเค
อ๋อ
ฉันอยากให้แกลองมาเรียนดู
อ๋ออ๋อ
พอดีตอนนั้นใหม่ไปเยอรมันใหม่เรียนกับเขาไม่ได้
อ๋อ
เมื่อเดือนที่แล้วค่ะใหม่กลับมาใหม่ก็เลย
อ๋อ
search ใหม่ก็มาเจอก็เลยกะว่าจะทดลอง
อ๋อนี่คือติดเบ็ดเพราะเพื่อนเหรอ
ใช่ใช่
แต่เพื่อนมาอเมซอนนะ
ใช่เพื่อนมาอเมซอน
แล้วตอนนี้อเมซอนเพื่อนเป็นไงละ
เพื่อนตอนนี้เพื่อนกำลังเริ่มหาของแล้วนะ
เริ่มหาแล้วโอเค
แต่ของหนูจะลงขายแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใจอ่ะจะทำ product ตัวหนึ่งสำหรับวาเลนไทน์แต่อาจารย์บอกว่าไม่ทันแล้วก็อาจจะแบบโอเคเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทัน อ่า อือฮึ
อือฮึ
อ๋อแต่ว่าคือก็ลอง test กันครึ่งวัน
ใช่ก็คือกะว่าโอเค
เอ้ยทำไมแค่2 ชั่วโมงเสียตังค์เลยอ่ะ
คือด้วยความที่ละที่ใหม่บอกว่าใหม่ไปมาหลายที่แล้วแล้วดูเทคนิคการให้หรือว่าอะไรกักไม่กักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เฮ้ยจริงๆเมื่อเช้าหัวกักมั้งนะ
มันกักแต่มันไม่ได้กักซะทุกอย่างเลยคะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
มันก็แบบเปิด open บ้างอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็เออก็เลยจริงๆกดตังค์มารอแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ถ้าเกิดโอเคก็จ่ายเลย
โอเค โอ้แปลว่าที่เราปล่อยแล้วก็เขาบอกว่าเราไม่ได้กักบ้างเหรอโอเคโอเคโอเคก็ขอบคุณนะก็แปลว่าที่อ๋อ2 ชั่วโมงปุ๊บโดนเลย
ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือใหม่ก็ดู detail ของอาจารย์อาจารย์บอกว่าเออถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนพิการเรียนฟรีก็อย่างน้อยเนี่ยส่วนหนึ่งที่เรา
แต่ไม่ได้พิการนะ
ไม่คือหนูคือหมายกำลังจะบอกว่าอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดเป็นคนพิการเนี่ยเรียนฟรีหรือเด็กน้อย
อ่าอ่า
ใจบุญใจบุญ
เรียนฟรีก็อย่างน้อยก็คือเงินที่ตรงเนี้ยมันก็อาจจะไปแชร์
อ่า โอเคครับว่ากันไปแล้วก็ราคานี้รับได้นะ
กับคนอื่นได้ด้วย มาก
มาคุ้มไหมราคาที่จ่ายแบบนี้
มาก คุ้ม
คุ้มนะแปลว่ากลับไปแล้วได้ไอเดียเพิ่มมา
ได้เดียวเพิ่มค่ะ
โอเคก็ขอบคุณมากก็อย่างนั้นจบคลิปเลยแล้วกันนะฮะไม่รบกวนคนอื่นแล้วก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ